หม้อห้อมเศรษฐกิจ ผ้าหม้อห้อม หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ หากได้ผ่านไปสองข้างทางชุมชนบ้านทุ่งโหงที่เต็มไปด้วยร้านรวงจำหน่ายเสื้อหม้อห้อมทั้งสองข้างทาง จนขนานนามได้ว่าเป็นถนนสายหม้อห้อม ที่เริ่มต้นขึ้นในราว สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในระยะแรกเป็นการผลิตที่นำออกขายเองที่หน้าบ้านเรือนของตนเอง จากนั้นการค้าขายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีการจำหน่ายผ่านพ่อค้ารถเร่ แล้วนำไปขายต่างจังหวัดจนเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ที่ขายดียุคแรกคือเสื้อกุยเห่งและเตียวกีหรือซ่งกี เมื่อเสื้อหม้อห้อมเป็นที่นิยมแพร่หลายขึ้น รูปแบบของเสื้อก็เปลี่ยนแปลงไปตามสมัยนิยม มาจนถึงมัดย้อมแบบต่างๆในปัจจุบัน ยุคแรกเริ่มของการมีหน้าร้าน บางรายใช้ผ้าฝ้ายย้อมสีกรมท่าจากโรงงานในกรุงเทพนำมาตัดเย็บตามแบบของตนเอง ผ่านการฟอกลายเพิ่มความนิ่มให้เสื้อหม้อห้อมใส่สบาย บางรายเลือกใช้ผ้าฝ้ายดิบตัดเย็บและย้อมสีเอง ซึ่งในปัจจุบันปรับเปลี่ยนเป็นการใช้สีเคมีเพื่อผลิตให้ทันตามความต้องการของตลาดที่มากขึ้น แต่ก็ยังคงกระบวนการผลิตเสื้อหม้อห้อมแบบดั้งเดิม คือการจกและต้มด้วยสีดำ มาจบจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีการผลิตเสื้อหม้อห้อมทั้งสองลักษณะอยู่ตามความต้องการของตลาด